ไอ้สัสยิงให้กูเหลือลูกเดียวไอ้เหี้ย
โคตรเกลียร์อะไม่ได้โหลดเผื่อเลย
สวัสดีดิสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราคุโรนิโกคุริเยเอ่อ
กู เป็นกำลังใจให้ทุบบัฟให้อืม
เอ้ยชื่อ channel มึงอะไรนะ คุโรนิโก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูริยะ
โรเนโกะยูริยะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะพูดคุโรเนกะยูริโกไอ้สัส
เฮ้ยนิ่ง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 อย่ายิงกู
กูกินกุยโกะยูริยะอะไร
อ้าว ตกเรือไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงแล้วเฮ้ย
กูตกเรือ
คนถ่ายวิตกเลยแม่งเง่าอ่ะ
เฮ้ยกูยิงเฮ้ยโปลุสอย่าเพิ่งหันเอามิสไซล์กูยิง
ไอ้สัสกูบักแล้วเนี่ย กูบักกูบัก
กูจะเอาโคฟิส
เฮ้ยกูบัก
โอ้
เฮ้ยหายบักแล้วไอ้สัส
ห่วย เวก
ข้างหน้าข้างหน้าจัดการ
มึงถอยไปกูเองกูเอง
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไม่เป็นไรเอาปืนข้างเอามึงเอาปืนหน้าปืนข้างเนี่ยคนขับเนี่ย
กู reload ไม่ไม่กูยิงให้มึงก่อนไง
เดี๋ยวโหลดกระสุนจอกอกัน
ปืนใหญ่พร้อม
เหมือนข้าง
ต้นต้นปืนใหญ่ซ้ายต้นปืนใหญ่ซ้ายปืนใหญ่อยู่ข้างบนข้างล่างมีปะ
ยิงอยู่
เอาเลยจัดเลยจัดเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแถวบ้านเรียกลูกซองกระจาย
โอ้ยเยี่ยมึงลอดใต้เรือกูไปได้ไงวะเนี่ย
รอใต้เรืออ้าวกูก็ยิง missile ข้างดีครับ
อ๋อ
โคตรบ้าไอ้เหี้ยแถวบ้านอะ
บอกได้เลยว่าเละอ๋อรู้มันจะพังแล้ว
ไหนไหนจะโผล่ปืนลูกซองกูเปล่าไหนไหนอยู่ไหน
โอ้แสดงพลังของโป้ยให้มันได้เห็นดิ
เฮ้ยมันยังไม่มันยังไม่ล้มเหรอ
มึงแสดงพลังของโป้ยให้พวกยุโรปได้เห็นดิ
ยังยัง
ยังไม่พังเลย
ถึกไอ้สัตว์
อุ้ยแดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
นี่ขนาดกูจ่อกล่องเข้าไปนะ
เฮ้ยกูบัฟกระสุนให้แล้ว
จันมา
ยังมีร่วงอ่ะโอ้โหแม่ง
แต่กูติดปืนทองอีสปอร์ตแล้ว เมื่อไหร่จะพังวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันหนังเหนียวจังวะ
อือหือแล้วกูก็โดนล้านไป อยู่ข้างบนนู่น
ไม่เป็นไรครับ
อ่าสี่นาฬิกา ตอนนี้ไม่สี่แหละตอนนี้เป็นสิบสองนาฬิกาแล้ว
เตรียมเตรียมพร้อมเรือหรือยังครับเกาะป้องกันปืนเปิน
เขาบอกว่าเออ
ก็จะหนักลดเราบิ๊กหน่อย
เดี๋ยว
ท่านผู้การคุโรครับผมพบ
ไป
ยานรบของข้าศึกที่เส้นขอบฟ้า
กำลังซูมไปครับ
สูงอะ
ระยะห่างประมาณพันกว่าเท่าไหร่เนี่ยดิสแทนเป็นพันเลย
ผม เห็นชื่อมาแล้วฮะยานมันชื่อประทอง
โอ้มึงจะ
ครับ
ถ้ามึงจะ
ยานด้วยดอกทอง
ถ้ามึงจะตะลุมบอลมึงเตรียมลูกซองลูกปลายไว้แล้ว
เมื่อกี้ใครเล่นมุกแบบเราพบยานข้าศึกอีกลำนึงอยู่ที่เส้นขอบฟ้า
เอ้ยเห็นกูไหมว่า เห็นกูไหมว่า
ด้านหน้าสองลำด้านหน้าสองลำ
อะไรเห็น
สองลำด้านหน้า
เห็นกูป่ะดูดูดูนะ
ไหนไหนไอ้สัตว์ เอาตัวแบบพ่อ
มีคนโยดพีชีพฮะ
เอาเหี้ยอะไรกันแน่
กูเห็นคนแม่งโดดลงจากเรือ ต้น
พอก้มมาเลยฮะถึงกล้าโยดเนี่ย
ไอ้ต้นวะ ต้น
กูอยู่ข้างล่าง
ต้นดูกูต้น
เออ
ต้นเห็นกูปะ
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้น
ตรงไหนวะ
เนี่ย
ศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วยิงได้แล้วอย่าเล่น
หลังมึงเนี่ย
เขามาแล้วไอ้เหี้ย
เอาปืนมึงเอาปืนใหญ่ดิโอ้ไม่ทันละเอาปืนไหนดี เลือกก่อน
โอ้โห ปืนเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้สัส บอลลูนจะพังไอ้เหี้ยปืนเยอะพอมึงดิ
เอาหมูไปโดดลงเรือ
อ้าวควย
เครื่องยนต์เสียศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์กับบอลลูนพร้อมกันด่วน
เดี๋ยว
เอ้ยกูหันปืนยิงข้างหลังตะลุดตะแคงข้างอืม
เดี๋ยว ตบ ซ่อมเครื่องก่อน
ตะแคงยังไงเอ้าบอลลูนพังเนี่ย
ซ่อมเครื่องก่อน
อืม
ตอกแล้วตอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเลย
อ้าวเหี้ยเอ้ยเพื่อนบินทับกับศัตรูกูก็ยิงตั้งนาน
ไอ้สัส
นับกระแทกอื้อ
เป็นพลปืนไงต้องมาเคาะเครื่องยนต์
มาแล้ว
ได้ยัง
ไปไปเลยเดิน
ขึ้นไป เอาเรือแล้วขึ้นไปมึงเอาโป้ยกูขึ้นไป
Let's go man
มึงเอาโป้ยกูขึ้นไป โป้ยกูไม่ควรจะมาอยู่บนพื้น
ไม่ใช่พื้นทราย
โอ้แม่งยิงลงมาด้วยวะ
อันนี้ยิงนี่ยิงเหมือนแบบ อารมณ์ประมาณว่าแบบกูอยู่บนเรือแล้วยิงแบบสมัยก่อนอะสมัยสงครามโลกอะยิงไปงั้นอะ เอาไปประชิดเลยเอาปืนใหญ่ไปประชิดมาเลยปืนใหญ่กูเป็นปืนใหญ่ติดไฟอะ มุมซ้ายนะ แต่
พร้อมกูพร้อมขอให้ได้อยู่ใกล้ๆอ่ะจริงๆเฮ้ยแม่งยิงมาว่ะ
นี่มึงเล็งแป๊บนะ มึงเล็งตัวไหนเนี่ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงด้านหน้าฮะ
กูอยู่ด้านหน้าเนี่ย
เอ้ามึงเห็นแล้วเหรอเอ้าเฮียไม่เห็นตัวมึงว่ะ
แดงฮะ
อะไร
คนใหญ่ยิงเลย
แดงฮะ ปืนใหญ่มันอยู่ทางซ้ายอ่ะ
มันไม่ได้ต้องตะแคงต้องตะแคง
เวงเวงตรงเนี้ย
ปืนใหญ่บนอ่ะวิ่งมายิงเลยกวิน เละเลยกูติดปืนใหญ่
ยิงไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้สาวเอ้ย
อ้า
เอ้ย fuck yeah fuck yeah
โอ้ยโดนชนกระแทกเลย
fuck yeah
อ้ากูถามจริงกูโดดขึ้นไปเรือมันได้ไหมไอ้สัส
ไม่ใช่เจ้าพงัดนะ
เอาไอ้เหี้ยล่วงเลยโอ้ย
อ้าว
ไอ้ห่า
อ๋อโอ
เครื่องยนต์โดนกระแทกบ่อยขึ้นออกแล้วเนี่ยซ่อมด่วนก่อนจะยิง
้ แม่งมันหนีออกไปแล้วอะไม่ยอมเว้ย
เครื่องยนต์รักเครื่องยนต์รัก ไม่น่าเอาสีข้าไปแฉเลยเครื่องยนต์ดับเรื่องรถ
เอ้ยกูยิงแล้วเอ้ย fuck yeah
แดงแป๊ด
ยิงช่างบนเรือได้ปะ
ยิงยิงให้ ยิงอยู่เนี่ย ยิงไม่ได้นะ อันนี้ยังไงเนี่ย
แย่ยัง
เอาแล้วตอกตัวแล้ว
ยิงอยู่ ยิงอยู่
เอาอีกรอบอีกรอบยังไม่เสร็จนะครับโอ้
ยิงอยู่ ยิงอยู่
ตรงกลางใส่กลางลำกลางลำแดงแล้ว
กูกูว่ากลางลำกูนี่แหละแดงไม่ใช่กลางลำละ
<laughs> กลางงามเงาเหลืองก็พอ ยังไม่แดงยังไม่แดง
แดงแล้วตะกี้กูห้องเครื่องตรงด้านบน
ยิงไม่ได้นะปืนใหญ่แหนไม่ถึงกูมาใช้ปืนกลเจนลิงแทน
กูยิงได้
ซ่อมข้างหลังให้ด้วยบอลลูนกับหางเสือชนมากไปหน่อย
อัดขาดล่วงอีกแล้ว
ใครล่วง
เอ้า
กูเนี่ย
โกฟิชด้านหน้า
ร่มชูชีพมีไม่ใช้เหรอวะ
อ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมมันมาจอดหน้าเรือกูวะ
เครื่องยนต์โดนกระแทกแล้วเนี่ยครึ่งหลอดเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ซ่อมด่วน
มันแดงอะไล่ยิงอยู่เนี่ย
เอ้ยบอลลูนล่วงเลยใช่ไหม
บอลลูนร่วงฮะเราคงสภาพบรรยากาศไม่อยู่แล้ว
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เดี๋ยวครับกระแทกสามสองหนึ่ง
เลือดไม่ลด
เด้งขึ้นข้างบนแล้ว
เลือดไม่ลดเชื่อกู
ห่วย
เพราะว่า
ไม่งอนี่ห้องเครื่องยังเต็มอยู่นี่
ห้องเครื่องเต็มอยู่ตบอยู่เนี่ยตบรีเจนอยู่
เราจะไม่เข้าไปในพายุนะฮะเราจะยิบ
เป็นซ่อมไปเดี๋ยวพี่ตีบัฟใส่ให้
เฮ้ยเราโดนมันยิงป๊อแป๊ะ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 เนี่ย
นั่นปะข้างหน้าเราอ่ะ
เออ
โอเคเร่งเครื่อง
ได้แล้วได้ เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงให้ก่อนไป
เสร็จแล้วไอ้สัตว์ มีปลาทองอยู่ด้านหลังเราด้วย
เตรียมช้อนย่างอะไรไว้ค่ะปลาทอง
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุกซ้ายหน่อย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  แล้วก็ซ้ายพอแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
ไอ้สัตว์ปืนหมด
ว้าว
ไม่มีโหลดก่อนบวกนะ
ห่วยทอง
ห้องเครื่องห้องเครื่องเอาไม่ใช่ห้องเครื่องนี่หว่าปืนใหญ่หน้า ไอคอนทับกัน
อืม
Yes
yes โปโตโต้ย
อุ้ยอุ้ย ด้านหลังอีกลำนึงเนาะ ด้านหลังอีกลำนึง
ปืนปืนแรกจะพัง เฮ้ยเราไม่ได้ใส่บัฟให้เลยอะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
บัฟเครื่องยนต์ด้านหน้าเพื่อนด้านหน้าเพื่อน
โอ้กูเห็นแล้ว
เล็งไว้แล้ว
กูเห็นแล้ว และสุดขอบฟ้าเทเลทับบี้บอกเรา
เจอกูเนี่ย
กันเนอร์พีซ
เจอกูนี่แหละ
ใครพิมพ์วะ แล้วก็เชส
เฮ้ยว่ามันแย่ง
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวกูแช่เย็นเครื่องไว้ก่อนไฟจะได้ไม่ไหม้สัตว์
แย่งหัว
ตบบัฟไว้ตบบัฟไว้ แช่เย็น
เอ้า
เฮ้ยมึงแช่ให้กูด้วยกูใช้ปืนไฟอยู่อะ แช่ปืนด้วยแช่ปืนด้วยแช่ปืนด้วยจะทำให้ปืนยิงได้เยอะขึ้น
นานาจัดจ้ะ ดูดูกันดู
นะ
ไหนวะ
<laughs> มันโดดลงไปแล้วไอ้สัส
โดนอีกแล้ว
หัวควยจริงๆพวกมึงไง
ไอคิมไอคิเมน
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เน้นเครื่องเป็นกำลัง
เราสีน้ำเงินเหรอ
เอาแล้ว บอลลูนนี่พร้อม
เออเออสีน้ำเงินอ่ะตัวไหนก่อน
สีน้ำเงิน
ลดระดับลงก็ได้นะจะได้ตะลุมบอล
เฮ้ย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 จะชน
ไม่ชนหมออยากนี้แล้ว
โอ้กูเย็น
นี่อยู่กับใครกับตันอะไรดูแล้วก็
แจ็คสเปโร่
ขึ้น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 
นี่ปืนทองปืนทอง
กูว่าแจ็คสปีชีส์ไอ้สัส
ว่าแจ็คสไปโร่
เหมือนโดนพายุไฟ กักเลยว่ะผมไม่ค่อยอยู่นะ
โหถ้าเป็นปืนจรวดนี่กูยิงไปแล้วเนี่ย
Rocket Launcher
เฮ้ยนั่นเพื่อนเรามันยิงปืนอะไรวะนะตุ่ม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 เป็นแสงแสงอะ กดต่ำดิกดต่ำดิ เชิดหัวลงหน่อย ตันละ
งงจะให้เชิดหรือจะให้กด
กดกด
เมื่อกี้บอกเชิดหัวลงหน่อยกูงงเลย
ก็เชิดหัวลงกับกดหัวลงมันเหมือนกันปะวะ
ประชิดประชิด พร้อมปืนกระจาย
เชิดหัวลงมึงต้องเอาหัวลงใช่ไหม
โอ้เนื้อแล้วโอ้
อืม
กดหัวลงมึงก็ต้องกดใช่ไหม
อืม
อ๋อเนี่ยมันเอาจรวดใครยิงวะ
กูเนี่ย
อุ้ยโดนเหี้ยเละไอ้
อุ้ยโดนด้วย
แม่น
สัตว์
อุ้ยอุ้ยใครไม่
อุ้ย อุ้ยเรามาดูผลงานของคนปืนต้นนี่มา ยิงดิ
ยิง
ยิงฮิ มัวแต่
หัวจะจิ้มโกฟีทั้งหน้าเนี่ย
คือแม่งมัวแต่ดูไง ลืมยิง
โดนทุกดอกอ่ะ นั้นจุดจุดนี้
เอาแม่งยิงสู้ไอ้สัตว์ยิงสู้กูเหรอ
บนงูเรือไฟไหม้อะกับควีนซ่อมอะ
เฮ้ยเนี่ยมันจะพังแล้วเนี่ยมันจะพังแล้วเนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่
มันจะพังแล้วเนี่ยเครื่องเครื่องไปหมดแล้ว
บายน้องเอ๋ย
ปืนใหญ่เลย
ยังเด้งอยู่ เราก็เด้งด้วยเนี่ย กดมากไปหน่อย
เละมึงเละเรียบเรียบร้อย
เฮ้ยเกือบเด้ง ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้โห
โอ้ยปุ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 ย
อ๋อนี่กูรวม missile ใส่พวกแม่งใช่ไหมเนี่ย
ปุย
นิดเรือแล้วก็
ประชิดประชิดประชิดเดี๋ยวเอาปืนด้านซ้ายยิงประชิดเลย
ประชิด
คิดเลยปืนซ้ายนะ
แต่ถ้าเออ
ตรงเลยตรงเลยเฮ้ยเฮ้ยบอลลูนบอลลูน
เอา เอาบอลลูนเอาอีกเจ็ดแม่
ยิบมากไปไงบรรบุญพังเนี่ย
ลองดูลองดู
โอ้ย
ลองช่วยน้องด้วย
เดี๋ยวมาแค่กระแทกสามสอง หนึ่ง
มาแล้วขึ้นแล้ว
แค่ที่อะไรมาแล้ว
เอ้ยโดนโดน
กระแทกกระชิง
กูนี่ตบเครื่องรอเลย
โอเค let's go
แม่งมังไหวแม่บอลเลย
บอลลูนรถอีกนิดนึงแล้วอ่ะเข้าแม่พอดี
เปิดตอกเลยนะ
มันกูต้องไปปืนหน้าเหรอวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างหน้าเฮียต้องปืนหน้า
งาน
ถ้าผมโกฟิตเลย
ชนเลยชนเลย ชนเลยเครื่องเนี่ยเครื่องมันไฟไหม้อยู่เนี่ย
คนแล้ว
ยิงเละหมดแหละ
ตะแคงข้างตะแคงข้างเดี๋ยวซัดปืนลูกซองให้
เอา
ข้างไหนขวาซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายดิอย่าปืนอยู่ข้างซ้าย
บอกซ้ายไปแล้ว
ไอ้เย็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปชิด
เย็ดเป็ด
ล็อกเก็ตกันเชอร์อีกขวา
ชนใหม่ ไม่มันยิงช้า
มันยิงไม่ได้
เอาเหรอ
จะแดงนะเนี่ยจะแดงนะเนี่ย
ยิงได้ไหมตอนเนี้ย
ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวอ้าวไอ้เหี้ยเขาบอกซ้ายมึงหันขวาไอ้เหี้ยนี่ยังไง
เอาละเอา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 โดนหน่อยเอา
อ่ะตามใจมึงเลย เอาที่มึงสบายใจอะ
<laughs> เอา
เละ
ป่วยมึงยิงอย่างนี้มึงให้มันตายเหอะสัตว์
เละ เละ เละ
bye bye European boat fuck yeah
เว้ยกระสุนไม่มี
ซ่อมปืนด้วยครับท่านผู้ชม
เอ้าเชี่ยยิงไม่ได้
ประชิดประชิดล่างเลย เดี๋ยวซับปืนลูกซองเร็วๆ
ตรง
กดอยู่
โอ้โหปืนโกนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยกูไม่ซ่อมบอลลูนแล้วเดี๋ยวมันก็ล่วงเอง
อันนี้กูยิงไม่โดนเลยมันแหลกวะเนี่ย
โดนโดน
อันเนี้ยอันเนี้ยเพิ่งโดน
โดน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 
ไปไป
ไปแค่
ชนเพื่อนแล้วเนี่ย
ทั้งแม่ง เราคือฝันร้ายแห่งโซโลมอน นี่กูยิงไม่โดนหรือมันแหลก
โอ้โห
โดนโดน
โดนโดน
แม่งเพิ่งขึ้นไอ้เหี้ยนี่มึงซ่อมแป๊บนึงนี่คือมึงล่วงลงไปแล้ว
ประชิดเลยเพื่อน rocket launcher ไหมแมง
เพราะแก้ช่วยเราได้นะเพราะว่ามันไวกว่าที่เราคิดว่ะตามไม่ทันเนี่ย
เชียแดง อันนี้มันเป็นไฟป่ะ
เนี่ยกูยิงติดไฟอยู่เรียบร้อย
เยี่ยม
โอ้ย โอ้ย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 
Yes staying อะไรนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
รอบนี้ไม่ตายเว้ย
จบจบจบ
ทรงผมใหม่นะครับ บ๊อบเทนะครับ
โอ้ย
งามงาม